ก็กราบสวัสดีน้องๆหนูๆชาว Garena Free Fire แล้วก็ เอฟ ซี ช่องที่รักจ๋า ชาแนลทุกๆคนเลยนะครับผม สิ้นสุดการรอคอยสักทีนะครับน้องๆหัวบาวันเข้ามาแล้วนะครับผมโอ้โหทำคลิปไว้ตั้งนานแล้วเพิ่งจะได้มาลงนะฮะก่อนหน้านี้ลุงก็ได้สุ่มเก็บโทเค็นพุไว้เรียบร้อยแล้วนะครับผมโอ้โหเอาแต่พุอย่างเดียวเลยนะเพื่อจะมาแลกของรางวัลนะครับผมน้องๆเดี๋ยวเราไปชมคลิปกันเลยดีกว่านะครับผมว่าลุงจะหมดกี่เพชรนะครับน้องๆเดี๋ยวลุงจะสรุปให้ท้ายคลิปนะครับผมว่าหมดกี่เพชรนะฮะโดยกิจกรรมนี้นะครับผมชุดก็จะสามารถออกได้เลยนะครับผมแต่เปอร์เซ็นต์คงจะน้อยมากๆเลยนะครับผมสำหรับลุงแล้วขอกดครั้งละสิบไปเลยนะครับผมอ่ะรัวๆกันไปเลยดีกว่าว่าจะหมดเท่าไหร่นะครับน้องๆไป let's go โอเคพอละโอ้โหออกยากมากน้องๆแต่บางตาก็ออกทีละห้าละหกก็มีนะโอ้แต่ส่วนมากก็น่าจะ สามพัน อัพแหละเดี๋ยวมารวมกันทีเดียวนะฮะไปดูกันเลยดีกว่าแลกได้แล้วนะครับทุกคนชุดบาวันจัดไปเลยฮะทุกคน เย้มาแล้วครับผมหัวขาวบาวันที่น้องๆต้องการนะครับผมแต่ลุงก็ต้องการแคปไว้ก่อนนะฮะถือว่าเป็นชุดที่เท่มากๆนะครับสำหรับหัวบาวันนะฮะน้องๆใครๆก็ต้องการนะเพราะว่ามันสวยมากๆอ่ะจะปล่อยผ่านไปไม่รู้จะมาอีกเมื่อไหร่อ่ะน้องๆต้องจัดนะครับผมเออและอีกอย่างหนึ่งนะน้องลุงก็ยังอยากได้ท่าทางนะเนี่ยเพชรยังเหลืออยู่ลองสุ่มเอาท่าทางดีกว่าขาดแค่อีกสี่อ่ะพอดีเลยน้องๆเออเอาท่าทางดีกว่าท่าใหม่เนี่ยเออนี่ท่านี่ทอทหารอดทนนี่เดินแบบทหารเลยน้องๆอ๋อแลกเอาท่าทางดีกว่านะครับโอเคนะครับทุกคนชุดบาวันก็ได้มาแล้วนะครับ
If they think I'm a monster,
น้องๆ แต่จะใส่แบบนี้มันไม่ตึง <laughs> น้อง
I'll give.
ลุงจะเอาแต่หัวเออไปเปลี่ยนชุดก่อนต้องเป็นกล้ามทองอะไรเงี้ยกางเกงปีกนกนี่ต้องกล้ามทองนี่โคตรเท่กางเกงปีกนกแดงรองเท้าสปีดคาร์บอนนี่หน้ากากเป็นเอาหนวดเนี่ยโคตรเท่น้องๆเออก็สรุปเลยครับน้องๆลุงหมดไปทั้งหมด สามพันแปดร้อยสี่สิบ เพชรนะครับกับหัวบาวันนะครับน้องนะโอเคนะครับน้องๆคลิปนี้ลุงก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับไปทำงานก่อนนะทุกคนแล้วเจอกันนะครับสวัสดีครับ